BHQ ชื่อเต็มๆก็คือ Bodyguard Headquarters ฟังดูเผินๆก็เหมือนหน่วยองครักษ์ทั่วไปนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเบื้องหลังมันมีอะไรมากกว่านั้น จุดเริ่มต้นของหน่วยนี้เป็นมาอย่างไงครับ
อ๋อ ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจคือหน่วยนี้ก่อตั้งมาราวๆ สามสิบ ปีแล้วนะคะ เดิมทีเนี่ยมีลักษณะเอ่อคล้ายๆ ทีมรักษาความปลอดภัยส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนเลยค่ะ
อ๋อครับ
ก็เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่นพวกรัฐประหารในช่วงที่การเมืองกัมพูชาเอ่อยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่จากจุดนั้นก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาขยายขนาดจนกลายเป็นกองกำลังติดอาวุธแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็แยกตัวออกมาค่อนข้างชัดเจนจากกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นหน่วยรบหลักอีกหน่วยหนึ่งของกัมพูชาค่ะ
โอ้โห จากทีมรปภส่วนตัวกลายเป็นกองกำลังเต็มรูปแบบเลย แสดงว่าความผูกพันความใกล้ชิดกับตัวผู้นำนี้ต้องสูงมากๆเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย ภารกิจหลักๆ เลยนะคะ ก็คือการอารักขาผู้นำระดับสูงของรัฐบาล โดยเฉพาะเลยก็คือตัวสมเด็จฮุนเซน แล้วก็ครอบครัวของท่านด้วย รวมถึงการรักษาความมั่นคงของรัฐบาลโดยตรงเลยค่ะ ผู้บัญชาการหน่วยคือพลเอกฮิงบุญเหียง ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่า เป็นนายทหารคนสนิท เป็นมือขวาที่ไว้วางใจได้ของฮุนเซน ก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของ BHQ เนี่ยถูกมองเป็นเหมือนเอ่อกองทัพส่วนตัวนะคะ
อือหือกองทัพส่วนตัว
ใช่ค่ะ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยในการค้ำจุนอำนาจค่ะ
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่องเลยนะจ๊ะ และยังมีคลิปดีๆ อีกมากมาย รอให้มาดูมาฟังกันนะ